จังหวัดตรัง สาม วัน สอง คืนรวมร้านอร่อย
มัด
ห้า ร้านจุกๆหนุนบินมาถึงตอนประมาณ
ค่ะ
เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึงปุ๊บก็พุ่งตัวไปกินก่อนเลย
ร้าน
ที่หนึ่งเริ่มร้านเขียวโอชาเป็นร้านอาหารเช้าที่จะมีพวกติ่มซำบักกุเตขนมจีนอาหารเขารสชาติอร่อยนะคะ
ร้าน อา
หนุนกลับตรังทีไรเนี่ยก็คือมาทุกครั้งไปกันต่อที่ร้านโกชอยร้านเก่าแก่ที่เหมือนเดิมตลอดไปอะเมนูขึ้นชื่อก็คือขาหมูเย็นซึ่งเป็นเมนูที่หากินยากมากๆแล้วอาหารอร่อยราคาไม่แพงค่ะเช้าวันที่สองหนุนมาที่ร้านพงโอชาสองร้านอาหารเช้าอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะคะเพราะเขามีติ่มซำให้เลือกเยอะมากอาหารเช้าสไตล์คนตรังก็จะประมาณนี้อะเนาะปาท่องโก๋โจ๊กติ่มซำหมูย่างของคาวไปกันแล้วสามร้านถึงคิวของร้านของหวานบ้างค่ะก็คือร้านหนมหวานบายเจ๊มองนะคะร้านเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะแต่หนุนเพิ่งมาครั้งแรกคาเฟ่ขนมไทยที่มีขนมไทยให้เลือกเยอะสุดขนมของเขาอร่อยทุกอย่างเลยค่ะส่วนน้ำเนี่ยเขาจะทำแบบไม่หวานมากนะคะน่าจะคิดมาแล้วว่ากินคู่กับขนมแล้วมันจะพอดี
ไป เป็น เม อาหาร มื้อ ถือเป็น อา ร้าน นั่น เป็น สุด ร้าน
สุดท้ายก่อนกลับนะคะหน้าตาของคนที่จะได้กินมัทฉะก็จะประมาณนี้ปกติหนุนจะชอบสั่งมัทฉะจากร้านเนี้ยมากินที่บ้านอยู่แล้วนะคะเพิ่งจะมีครั้งนี้แหละที่มีโอกาสได้มาหน้าร้านจริงๆเห็นเนี่ยแหละว่าร้านเขาจริงจังกับมัทฉะมากมีอุปกรณ์ชงชามัทฉะเขาดีมากจริงๆทริปนี้น้ำหนักจะขึ้นมากี่โลเนี่ย
ปก ก็เลยได้ ครบ จบ